แล้วจำไว้นะ คนจะดัง คนจะมีที่ยืน คนจะร่ำรวย คนจะมีคนรักยาวๆ เราต้องมีตัวตนก่อน เราอย่าดูถูกคุณค่าในตัวเรา อย่าให้ใครมาด้อยค่าตัวเราเด็ดขาด เราคือที่สุดแล้ว ทุกคนมาอาศัยใบบุญเรานะ ท่อง เข้าใจไหม พี่ก็อาศัยเราอยู่เนี่ยตอนนี้อ่ะช่วยซื้อหน่อยทุกคน
มาช่วยซื้อหน่อยนะครับ
อ่ะเร็วใคร
เรียกได้ว่าหลายคนค่ะคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับคู่รักที่ตอนนี้เนี่ยกำลังโด่งดังสุดๆเลยค่ะสำหรับน้องแมงปอและก็น้องพู่กันคู่รักวัยหนุ่มสาวค่ะที่มีหนี้มีสินแล้วก็มีการไปออกรายการโหนกระแสหลังจากที่เรื่องราวของเขาได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำให้หลายคนเนี่ยเกิดความสงสารแล้วก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือกันอย่างมากมายในขณะเดียวกันค่ะโอกาสที่มีเข้ามาเนี่ยก็เหมือนว่าจะเยอะเกินไปจนทำให้น้องทั้งคู่ค่ะโดนกระแสดราม่าว่าคนหลายๆคนที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยไม่ควรยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเพราะว่ามันยังมีคนที่ลำบากมากกว่านี้อีกเยอะมากกว่ารักในวัยเรียนอะไรแบบนี้ค่ะจนก่อนหน้านี้เองค่ะทางด้านคุณบิ๊กทิติวุฒิหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยได้ออกมายกเลิกงานไลฟ์สดร่วมกับน้องแมงปอและก็น้องพู่กันแบบกระทันหันไปแต่สาเหตุเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับดราม่าใดๆทั้งสิ้นค่ะแต่ว่าเป็นเพราะว่าน้องแมงปอแล้วก็น้องพู่กันไปรับงานอื่นเอาไว้ค่ะเลยทำให้คุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยต้องยกเลิกแบบกระทันหันและเมื่อวานนี้เองค่ะทางด้านน้องแมงปอและก็น้องพู่กันได้ไปไลฟ์สดกับทางด้านบอสณวัฒน์ค่ะแต่ก่อนหน้าไลฟ์ค่ะต้องบอกว่ามันมีดราม่าเล็กน้อยค่ะซึ่งทางด้านบอสณวัฒน์เนี่ยบอกว่าวันนี้ผมไลฟ์กับผู้กับแมงปอ1 ทุ่มแต่กลับมีคนเอาน้องไปไลฟ์แบบกระทันหันก่อน2 ครั้งวันนี้ยกเลิกดีไหมแต่สุดท้ายก็ต้องบอกว่าทั้ง3คนค่ะก็ได้มาร่วมไลฟ์สดร่วมกันค่ะก็คือบอสณวัฒน์น้องแมงปอแล้วก็น้องพู่กันและในไลฟ์สดครั้งนี้ค่ะหลายๆคนก็เข้ามาชื่นชมเพราะว่าบอสณวัฒน์ค่ะได้แนะนำการทำงานในวงการนี้ให้กับน้องแมงปอและก็น้องพู่กันแบบจริงใจโดยบอสณวัฒน์เองค่ะจะให้คนเนี่ยมาช่วยดูคิวงานของน้องแมงปอและก็น้องพู่กันโดยที่ไม่หักเงินโดยไม่คิดเงินไม่หักเปอร์เซ็นต์ใดๆก่อนสักเดือน2เดือนและจะมาช่วยเคลียร์ให้ทุกอย่างเนี่ยลงตัวจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องคิวงานพอบอสณวัฒน์ค่ะบอกว่าอยากให้น้องๆเนี่ยอยู่วงการบันเทิงได้สบายแล้วก็ต้องไม่มีการเรื่องรับงานสอนทั้งนี้ค่ะบอสณวัฒน์ค่ะยังโพสต์ข้อความอีกค่ะว่าเพิ่งคุยกับพู่กันแมงปอแจ้งให้ทราบจากนี้จะไม่รับไลฟ์สินค้าทองคำและสายมูและหลังจากที่ทางด้านบอสณวัฒน์เนี่ยได้โพสต์ข้อความดังกล่าวไปก็มีคนเห็นด้วยเป็นอย่างมากค่ะรวมถึงพี่หนุ่มกรรชัยเองค่ะก็ได้พูดยืนยันในรายการโหนกระแสว่าเรื่องที่บอสณวัฒน์เนี่ยพูดเป็นเรื่องจริงค่ะว่าน้องทั้งคู่ค่ะจะไม่รับงานไลฟ์สดทองคำแล้วก็สายมูอีกค่ะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว